มีตอนหลายหลายเด้ ตอน ข่อยก็แค่เปลี่ยน จะแค่เปลี่ยน ข่อยซื้อผู้ละ 20 บาทเด้ แต่ว่าสาม
เคียงอันตะไคร้หัวหอมใส่ แซ่บ ล้างดี ล้างหลายๆ น้ำเด้อ ล้าง
ผักชีผักบัว เดี๋ยวได้เปิดเปิด เดี๋ยวมึงไล่เห็นนะที่ขนมต้มเนาะ งานไปกินน้ำ เป็นบ่เห็นคือเจ้าเด้อ
ขึ้นมาแล้วลูก ใส่บาตรพี่น้องเอ้ย ทำบุญทำทาน <laughs> สาธุ มาใส่บาตรพี่น้อง ตื่นเช้ามากก็มาใส่บาตร ตามภาษาบ้านนอก อยู่บ้านนอกก็เป็นจั่งซี้แหละพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า กดติดตามพร้อม มื้อนี้เป็นมื้อที่วิเศษที่สุดพี่น้อง ฝนตก รู้สึกชุ่มชื่น โอ้เสีย ทำลาย ทำลาย ใส่ฝุ่นเหรอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ
ซุปในเมืองก็เจ้า
เอาแล้ว เกษตรเสียลังพี่น้อง ฝนตกเพิ่นเฝ้า มาใหญ่ฝุ่นใหญ่หยังเพิ่น มึงดูพุ่นน่ะ เพิ่นขยันขันแข็งแต่เช้า มื้อนี้เป็นมื้อ ที่วิเศษเพิ่นว่า พุ่นเพิ่นกำลังเฮ็ดโอ้ยตอนซ่อนเพิ่น
แบบนี้มันกลัว แล้วแต่ สูตรไผสูตรมันเหรอวะ
แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเพิ่นว่า
เพราะว่าฝนตกแล้วสิเตรียมตัว ตะกร้าเด้นี่ตะกร้า
เฮ็ดตะกร้า
สิเตรียมตัว เตรียมตะกร้าไว้ถ้าตกกร้านะ
เตรียมพร้อม
เตรียมพร้อมไว้ยายฝุ่นไว้ เพราะว่าปีกายนี่ได้เอาเสียมสวกสวกเอา <laughs> ปีนี้ต้องแก้มือใหม่เด้ต้องให้
ต้องให้เนียบ
เอ้ยเนียบให้ลกง่ายๆเด้
พุ่นน่ะพี่น้อง
ปีกายนี่เห็นบ่ปีกาย
พี่กายนี่บ่ได้หยัง
ปีกายก็ได้คุ้มเฮ็ดแล้วเพราะว่าเขาปลูกเอามาใหม่มาล่ะ
จ้า
เขาก็เลยต้องเอาเขาเฮาก็ เฮ็ดยากก็เสียมสัวเอา <laughs> พัวก็มีเห็นบ่พัว ปีนี้ถ้าเบิ่งปีนี้นะแก้มือปีนี้ถ้าเบิ่งมันสิลกง่ายเลยปีนี้ เดี๋ยวสิแก้มือให้เบิ่ง
จ้า
จังมาถ่ายเด้ออีกเทื่อนึงย่างตกกล้า
จ้า
แต่ตอนนี้
ตอนนี้
สิเตรียมแบบ เตรียม ตะกร้าดีๆเลย
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยทงหน้ากระเดือยแห้งๆดีแน่ถ้าฝนตกเมื่อคืนนี่ล่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้า
กดอยู่สิกดอยู่
คุณนายเปลี่ยนไปจ้า กดติดตามเด้อจ้า เพิ่นเตรียมพร้อมได้ฝุ่นมาแต่ไสนี่
เนี่ยนั่น ว่าใหญ่ใจ
โอ้พูดน่ะ
เออ
ทงหน้า
ตรงหน้า
โอ้รถละจักบาท
ไปอันนี้ตัว ไปเฮ็ดคอกงัวให้เพิ่นเพิ่นเลยให้ฝุ่นมานี่
โอ้
เฮ็ดคอกงัวแลกฝุ่น
โอ้ยคือดีแท้วะ
เฮ็ดคอกงัวแลกฝุ่นนี่
นี่ล่ะพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นเฮ็ด
ถุงขาดไปแล้ว
เพิ่นดูคัก พ่อตู้ปองไปจั่งใดบ่ทันมาได้มากะลาวเฮ็ดอยู่
เห็นฝนตกก็เลย
ก็เลยมาเฮ็ด
จำไว้ว่าถ้าได้ตกกล้า
ใครอยู่ดอกเพิ่นเตรียมพร้อมทันทีทันด่วน
แต่ว่ามันมีแต่สิหน้าฝนอย่างเดียวบัดนี้ บ้าไว้ก็บ่อยู่ฝน
บ้าไว้บ่อยู่เลย
ว้าย ตกสนั่นหวั่นไหว ถ้าเบิ่งโลด น้ำท่วมทีปท่วมแดนโลด
นี่แหละจ้า จังซี่ล่ะ บ้านนอกบ้านนาเฮา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อจ้า คุณนายเปลี่ยนไปจ้า สวัสดีค่ะ